สวัสดีครับเอกครับจากเพจร้าน Aek Racing Accessories นะครับ ส่งงานตอนเย็น กับปาเจโร่สปอร์ต สองพันสิบสอง รถน้องเจมมาจากอยุธยานะครับ คันนี้เมื่อปี สิบเก้า เราติดตั้งจอ Android ตัวแรม อ่าตัวแรมเป็น แปด core แรมสองนะครับ ก็ สี่ ปีมาแล้ว ตอนนี้เปลี่ยนใหม่เป็นรุ่นตัวท็อปเลย เป็นรองท็อปนะครับ ตัว ซี พี ยู Dual Cpu แปด core UIS เจ็ดแปดสอง แรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตัวนี้มีโปรโมชั่นส่วนลด สองพัน บาทนะครับ นี่ ตอนนี้ฟัง YouTube นะครับ ผมก็ปรับแต่งเสียงให้นะครับ มีมิติมากขึ้นนะครับ มีเสียง mid bass ขึ้นมานะครับ เสียงไม่แห้ง ลำโพงเดิมนะครับ แต่มี mid bass นะครับขึ้นมา ตัวนี้ YouTube น้องเป็นพรีเมียมนะครับ ไม่มีโฆษณา เสียงเพราะขึ้นดีขึ้นนะครับ โอเค แอปพลิเคชันติดตั้งเป็นมาตรฐานที่ร้านนะครับ ก็จะมี เอฟ เอ็ม ออนไลน์ Netflix ดูทีวี อ่า ตัว YouFlix สำหรับดูหนัง แล้วก็ YouTube ไม่มีโฆษณา แต่นี้ลูกค้าเป็นพรีเมียมนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลย อ่านไปดูที่ทีวีนะครับ เข้ามาปุ๊บ นี่ โอ้โห โมโนนะครับข่าว โอ้โห อะไรเนี่ย ยับเลย
สภาพเละอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ รถเก๋งคันหนึ่งพุ่งชนกับรถเข็นขายกล้วยแขกข้างทางจนพังยับนะคะ
โอ้น้ำโดนน้ำร้อนน้ำมันร้อนลูกปะเนี่ย
ไม่ต้องพูดถึงแล้วอุปกรณ์ทำขนมจะหกกระจายเสียหายมากแค่ไหน
แม่ค้าล่ะ
โอ้โห แม่ค้าก็ได้รับบาดเจ็บ แล้วไม่ใช่แค่แม่ค้าคนเดียว เพราะว่าเธอยืนขายอยู่กับสามี บาดเจ็บทั้งคู่นะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณถนนกรุงหยันหมู่สองตำบลท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ผู้บาดเจ็บสองรายคือทั้งสามีแล้วก็ภรรยา
ดูกันชัดๆนะครับ ตัวนี้มี control พวงมาลัยนะครับ ก็เพิ่มเสียง
ซึ่งมาเปิดร้านขายกล้วยแขกทอดอยู่ตรงที่เกิดเหตุแบบพอดิบพอดี
ลดเสียง เปลี่ยน track อะไรได้หมดเลยนะครับ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาคือ เขาโดนน้ำมันทอด ที่เราเอาไว้สำหรับทอดกล้วยร้อนๆเนี่ยลวกตามร่างกาย โดนไปหลายจุดค่ะ
อ่าโห
ล่าสุดสอบถามนี่คืออาการปลอดภัยแล้วนะคะ
เนื้อ อ่ะเข้าเกียร์ถอยนะครับอันนี้กล้องก็ติดไปก็พร้อมกับคราวที่แล้วนะครับ
เราไปสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ เล่า
ยังใช้งานได้ดีอยู่เลย
ตกใจมาก เขายืนคุยกับลูกค้าอยู่ จู่ๆพักหนึ่งก็มีรถเก๋งคันหนึ่งพุ่ง
เปลี่ยนช่องครับ ก็ back กลับมา แล้วก็เปลี่ยนช่องได้เลย อยากดูช่องไหนก็เลือกดูได้ครับ ช่องวัน เร็วนะครับ เร็ว โอเค แล้วก็ช่องสปอร์ตนะครับ ถ้าใครชอบดูกีฬา ดูกันแบบชัดๆเลยนะฮะ
ย้อนคืนกลับมา
โอเค ต่อมาก็จะมีตัว YouFlix สำหรับใครที่ลูกค้าที่ไม่มี Netflix ไม่มี Disney นะครับ เราก็จะมีแอป YouFlix เนี่ยสำหรับดู หนังออนไลน์ได้นะครับ เปิดเข้ามาแล้วก็เข้ามาหมวดหนังก็จะเป็น สีแดงนะครับเหลืองภาพยนตร์สีเขียวเนี่ยเป็นซีรีส์ แอปพลิเคชันตัวหนังก็จะมีการอัปเดตอยู่ตลอดนะครับ เราจะมีแอปแอดมินที่คอยดูแลนะฮะ The Hunger Game Mockingjay นะครับ คุณสามารถรับชมได้เพย์เลย เข้าเกียร์ถอย นี่ภาพก็เล่นนะครับยังเล่นต่อเนื่องเสียงเบาลงให้นะฮะ โอเค อ่ะมา You YouTube ไม่ ตัวนี้เป็นพรีเมียมถ้าลูกค้าเป็นพรีเมียมอยู่แล้วก็จะสามารถใช้ได้เลยนะครับ วิธีการค้นหาก็ ไม่มีอะไรครับกด YouTube search ในช่องค้นหากด Move My ร้องข้ามกำแพง ดูหลายๆคลิปนั่นเองนะครับก็จะ search คำว่าร้องข้ามกำแพงคือมันติดปากแล้วแล้วก็ เออ เป็นรายการที่ค่อนข้างสนุกนะครับก็เลยทำให้รู้สึกชื่นชอบในการดูเรื่องของ ร้องข้ามกำแพง
ได้ครับ
ดูกันแบบชัดๆนะครับ ปรับ ความละเอียดได้ถ้ามันไม่ชัดเนี่ยครับตัวนี้ สี่ร้อยแปดสิบ ก็กดเลือกเป็น
ชัยนด
ห
ชัยนดลใช่
นึ่งพันแปดสิบ นะครับ
พี่เน่ครับ ครับ ผมอยากฟังเพลงเนี่ยฮะ ของที่หนังดังๆเนี่ยตอนเนี้ย ครับผม สับปะรด สับปะเลอครับผมฮะ
อืม <laughs> อ่าเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ
สับปะเลอสับปะเลอ ขอสักหนึ่งบทเพลงฮะ
ไว้ใจใครไม่ได้เลย
อ่าเปลี่ยนแท็กเดินหน้าถอยหลังนะครับทนทนพวงมาลัยใช้งานได้ตามปกติ เปิดไฟหน้าจอ dimmer นะครับมีแสงไฟด้านข้างให้ แล้วก็สามารถที่จะสลิปจอได้แบบนี้นะครับ โอเคแล้วก็จะมี Google Map นำทางนะฮะ เราก็ค้นหานำทางในช่องค้นหาได้เลยครับพูดตรงไมค์ก็ได้ครับกดไมค์แล้วมา ไปเซ็นทรัลอยุธยา นี่เราพากลับอยุธยาเลยนะครับเพราะลูกค้าอยู่อยุธยาแบบนี้เขาจะค้นหาและนำทางให้เลยนะฮะ กดตัวย่อแอปเพื่อจะแบ่งหน้าจอแล้วเล่นแบ่งสองจอได้นะครับ แอปที่รองรับการแบ่งสองจอเขาจะมีหน้าต่างด้านบนกดหน้าต่าง อ่าแล้วก็อันนี้ผมดู YouTube ไปด้วย เมื่อมีการแจ้งเตือนนะครับก็จะแทรกเสียงขึ้นมาให้ เข้าโหมดกล้อง ก็ตัดสลับเป็นเต็มจอนะครับ กลับออกมา ก็แบ่งจออยู่ตามเดิม สลิปจอ แบบนี้เข้าเกียร์ถอย กล้องก็ทำงานนะครับ ออกจากเกียร์ถอย กล้องก็หยุด อ่ะกล้องก็
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการร้องข้ามกำแพงนะครับ
ตัวจอก็ยัง สลีปอยู่
วันนี้ใครจะถูกแกงและใครจะทายถูกกันบ้างครับเอาปรบมือกับทุกท่านเลยครับ
ตอนเราแตะหน้าจอนะครับ เข้ากลับมาเลย
สวัสดีครับ
เอกขีดกลางสำหรับลากให้มันขยายเต็มจอแบบนี้
มาเป็นคู่บ้างเป็นเดี่ยวบ้างบิวกับไม้มาด้วยกันนะครับคู่มาครั้งแรกเลยนะครับ
ตอนนี้มีโปรโมชั่นสิ้นปีนะครับ ในส่วนของจอ Android แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ซี พี ยู UIS เจ็ดแปดหกสอง นะครับ จากราคาปกติเนี่ยเรามีส่วนลดให้เลยนะครับ สองพัน บาท คืนกำไรให้กับลูกค้าในช่วงสิ้นปีนี้นะครับ ตัวนี้ สำหรับรถที่ไม่มีระบบ แคนบัส ก็เท่ากับว่าเป็นตัวจอหน้าหน้าจอนะครับ พร้อมหน้ากากและชุดปลั๊ก โอ อี เอ็ม เนี่ยรวมติดตั้งเนี่ยจะเหลือเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สินค้ารับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ เอาสนใจติดตั้งติดต่อนายเอกได้ครับ ที่เบอร์โทรตามนี้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก
แรกนะครับบิวไม้เชิญเลย
Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessory นะครับ
ว่าใครน่ากังวลมากที่สุดในรายการวันนี้
เดี๋ยวให้ไปฟังเพลงกันอีกทีหนึ่ง
ตัวดีเจนุ้ยนี่แหละ คุณต้องมาช่วยเขาคุณจะกังวลตัวเองทำ
คิดถึงเธอที่อยู่คนเดียว เรียกชื่อเพลงนี้ไม่เคยถูกเลยนะครับ คิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียว อ่า